มื้อนี้ผมสิมาปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับเรื่องเผาอ้อยครับ
เรื่องการที่มีคนเขาเผาอ้อย ข้างรีสอร์ทเราสามารถแจ้งจับได้เลยบ่
อ๋อครับ มา ผมอยากรู้เพราะว่าผม ก็คือตอนนี้ลูกค้าผมเข้ามาทำรีสอร์ท หลายที่คือหลายเจ้าเลยล่ะ แล้วมันมีปัญหาที่ข้างเคียงเป็นป่าอ้อย แล้วผมก็เดินไปบอกเขาแล้วเขาก็ ยังจะยืนยันว่าจะเผาอยู่ผมก็เลยอยากสอบถามเป็นความรู้นะว่า เรา จำเป็นต้องเป็นเจ้าทุกข์ที่อยู่แปลงติดกันไหมถึงจะสามารถแจ้งความจับคนที่เผาอ้อยได้ อ่ะอันนี้มาเอาความรู้นะ ไอ เดี๋ยวผมขออัดคลิปให้ลูกค้านะ
โอ้
พ
อยากได้นะเดี๋ยวมาเนี่ยถามเบื้องต้นกันอันอ้อย
ด อ๋อ เดี๋ยวพี่ฟังผมกันผมถามเอาความรู้ซื้อคือสมมุติว่าผมเป็นคนเฮ็ดที่ดินจัดสรรอยู่นี่เนาะแล้วลูกค้าผมมาเฮ็ดรีสอร์ท หลายเลย ลูกค้าที่ซื้อที่ดินกับผมแล้วนี่มันเกิดปัญหาที่ข้างเคียงผมบอกว่าบ่ให้เผาเขากับเผาคือเราเลยเนี่ยผมอยากถามว่า จำเป็นต้องเป็นเจ้าทุกข์แปลงข้างเคียงไหมที่ว่าสามารถแจ้งความจับได้หรือผมไปแจ้งก็ได้หรือยังไงครับ
มันมีหลายอย่างอยู่ ไอ้ขอเผาอ้อยครับ
ครับเพราะว่าผม <laughs> มัน
บอกว่าไอ้นี่ที่ถามที่ว่าเดี๋ยวเนี่ยที่มันมีปัญหาอยู่ของเผาอ้อยครับ มันรบกวนที่ไหน
คือมันติดกับรีสอร์ทเลยครับ
โอ้
มันติดกับรีสอร์ทแล้วก็มีคนพักจริงๆผมเขาบอกว่าสิเผายังขึ้นหรอกว่าเป็นยังดอกเอ้าว่าเป็นยังคือเขานอนอยู่ในรีสอร์ทผมก็เลยอยากถามว่าถ้าสมมติว่าเขาเผา
ครับ
เขาแจ้งความจับได้บ่หรือจังไดครับผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่ เพราะผมจะได้ไปบอกลูกค้าต่อๆกันเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องนี้กันหลายนะเพราะผมพาคน จากข้างนอกมาลงทุนอยู่นี่หลายเลย ผมก็เลยจิ
เขาเป็นผู้เสียหายแต่เขาเป็นคนมาปรึกษาแทน
แม่นครับเพราะว่าเขา
ใช่ไหมครับ พอดีไอ้ ส่วนผู้ประกอบการพวกรีสอร์ทพวกยังไงเขาว่ามันเผาอ้อยเขายังมันนั่นหลายเพิ่นอย่างมันปรึกษาใช่ไหม ไอ้พวกไอ้รีสอร์ทที่พักเวลาเผาเรามันควันเข้าไว้เรามันมีปัญหาเพิ่นอยากมาปรึกษาเราเยอะนึงเลย ครับครับ
อันนี้ผมแค่ปรึกษาแล้วก็จะเอาไป
ครับ
บอกลูกค้าต่อว่า
ครับเข้าใจ
เป็นจังที่
ครับแต่ครู่เนาะเรายังที่เขา
ครับผม ปกติเขาบังคับใช้กฎหมายกันไหมครับ
มันก็มีเรื่องประกาศห้ามเผาห้ามอะไร
เพราะผมเป็นผู้ใหญ่บ้านประกาศซี่หาเทื่อเลยแต่กับยังแรงมากกับเผาเรา
คือเข้าใจอยู่เป็นเรื่องเดือดร้อนเนาะ
ครับ
คือปกติเข้าใจอยู่ทำมาหากินแต่ว่าถ้ามันรบกวนสิเพื่อนหลายเลย ครับงั้นเดี๋ยวให้เราเรียนมาอธิบายดีกว่าพี่อธิบายไปเลย
ครับ เพราะว่า ผมไปซื้อที่ดินแล้วเนี่ยผม
นี่อะไร
มีวิธีกำจัดใบอ้อยแต่ว่ามันอาจจะซ่าแน่แต่ว่ามันสิเป็นคนดีครับ ภูผาม่านเพราะภูผาม่านมันจะเป็นเขตเศรษฐกิจแล้ว
อยู่หม้องใดครับจุดใดที่นั่นเนี่ยทั้งหมด
โอ้ผมมีหลายเลยล่ะ
บ่ที่ว่า
พอเผา
กำลังเผาหนักๆอยู่
โอ้กับน้ำซ้ำเหรอครับ
โอ้
แล้วลูกค้าผมก็อยู่ข้างหลังป้าอ้อยเลย
โอ้
<laughs> ลูกค้าผมแบบเป็นรีสอร์ท7-8 หลังนี่แหละแล้วก็บ้านอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็ป้าอ้อยอยู่ข้างหน้า
ครับ
แล้วยังขึ้นหรือแปลงใกล้ๆเผามันก็เข้าไปเบิด <laughs> ผมก็เลยว่ามันเขาอ่ะสมมติว่าผมเห็นอ่ะมันอยู่ใกล้แปลงลูกค้าลูกค้าเขากล้าไปแจ้งผมไปแจ้งในบอลสินะ
ครับครับ
ผมก็เลยว่าเพราะมันเป็นปัญหาแบบ มันต้องอยู่น้ำกันได้ระหว่างชาวไร่อ้อยกับ
ครับ
การท่องเที่ยว
ครับ
และอีกอย่างก็คือ ผมคุยกับเมื่อนั้นเนี่ยไอ้คนเฮ็ดงบกลางของ ขอนแก่นเนี่ยมันแรงมาหาซื้อที่อยู่ภูผาม่านมันบอกว่าภูผาม่านเนี่ยได้งบเยอะสุดเลย
อืม
มันก็เลยมาหาซื้อที่เก็บไว้
ครับ
แล้วที่นี่ผมก็เลยอยากให้การท่องเที่ยวกับชาวไร่อ้อยไปน้ำกันได้พวกเราจะมีวิธีจัดการที่ไหน
เดี๋ยวให้เราเว็บมันสิรู้ว่าผมอีกร้อยละเว็บ
ครับ
มันจะได้ครบทุกมุมนะ
ครับ
มุมเลย
งั้นเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่ก็ได้เราไปทานข้าวกลับมาแล้วไป
ไม่แกอยู่ห้องนี่ครับไม่ได้ไปทางไหน
ไอ้พี่พ่อลูกบอกว่าเขาสามารถแจ้งจับเลยหรือเปล่าหรือต้องเป็นเจ้าทุกข์หรือเสียหายก่อนหรือจังไง
พอดี เห็นเราเห็นเขาประกาศบอกว่า
เพราะเขาประกาศว่า
ได้ครับ
มีกฎหมายบังคับ
อะไรนะอะไร ปรับ100,000 หรือจำคุก3 เดือน
แมนโทษปรับ ครับ
นะ
แล้วเราก็เลยอยากรู้ว่า
แต่ว่าเขาบ่แม่นคนอยู่ใกล้ข้างเคียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่
เห็นเนี่ยได้ครับ
เห็นแจ้งจับได้เลยบ่
ได้ครับ
คือสมมติว่าเราขับรถผ่านแล้วก็
อ๋อ
เห็นแบบดำปืดเลยแปลงนี้
ต้องเห็นซึ่งหน้าหรือ
แต่ ถูกต้อง
ต้องเห็นซึ่งหน้าเนี่ย
อันนี้แต่ว่า
เพราะว่าเขาจะดิ้น
เอาถ้าไม่เห็นซึ่งหน้าการเผาซึ่งเป็นสีดำๆเลยมันก็บอกว่ามีการเผาเกิด
ก็ใช้
เดี๋ยวนะแล้วเราจะหลักการในเส้นทางเขาว่า
ทำอะไรต้องมีเหตุมีไง
เขาอาจจะพูดว่าไม่รู้ใครมาเผาของผมใช่ไหม
ก็นั่นไงก็นั่นแหละเดี๋ยว นี่เนี่ยนอกจากจะถึงแล้วแหละมันก็ต้องชัดเจนเตือนเพราะมีภาพถ่ายมี
มันก็ต้องเพราะตำรวจทำงานตามหลักฐานด้วยใช่ไหม
เอาถ้าอย่างนั้น
หรือข้อที่จริงมันเรารู้อยู่ว่าคนนี้แหละเขาแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานในตอนเขาเผา มันก็
ก็ต้องอัดคลิป
ได้หลาย
ต้องแอบติดกล้องวงจร
แต่ที่จริงอะ ถ้าเอาจริงนะ ไล่กล้องวงจรปิดเวลานี้พยานี่มาแปลงบอถ้าอยู่ในพื้นที่ก็จับได้ไหม เหมือนแบบจับขโมยว่าคุณอยู่ในพื้นที่
จริงๆ
ตรงนี้เวลานี้เวลาที่ใหม่จับได้ถ้าเอาจริงๆนะ
เนี่ยแต่จริงๆถ้าแปลงของใครโดนเผาเป็นสีดำเจ้าของต้องรับผิดชอบจริงไหม
มันบ่มีเจ้าทุกข์ไงความหมายน่ะมันบ่มีเจ้าทุกข์
แต่ถ้ามีเจ้าทุกข์ล่ะว่าหมายเลขโฉนดนี้เป็นของนายเอเราก็ฟ้องเลยว่านายแปลงของนายเอมี
มันมีเจ้าทุกข์แจ้งอ่ะ
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายอย่างนั้น
ความ
เมื่อกี้นี่ผมเห็นตำรว
ต้องให้วิทยาการมาตรวจด้วยว่าเพลิงมาจากไหนแบบไหนแบบไหนมันหลายอย่าง
จ
แต่ถ้าเกิดเราเห็นตอนที่มันเผาไหม้ได้เลย
คือนั่นก็เป็นพยานชั้นดีเลย
แล้วก็มีคนยืน
แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาสิเผาล่ะแต่เขาบ่ทันได้เผาแปลงห่างผมเนี่ยโอ้ยจังไดก็สิเผาล่ะเพราะลูกเฮ็ดงานดับเพลิงว่าซั่น
มันก็
โอ้ปวดใจเลย จักสิเฮ็ดจังไดคือผมพยายามหาทางออกเลยพี่ผมเนี่ยเป็นนักพัฒนาเอาซื่อถ้าผมเดี๋ยวแต่คลิปผมเฮ็ดไว้อยู่นะ
มาพัฒนามาช่วย
อืม
ผมเฮ็ดคลิปไว้ผมมีวิธีจัดการของผมเด้
ครับ
เดี๋ยว แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาสิเอาบ่เอามันสิซ่าเนี่ยมันบ่ง่ายคือ อันนั้น
โอ้เคยเห็นมาแล้วเนาะ
ผมเนี่ยผมเพิ่งเฮ็ดเมื่อ 2-3 มื้อที่แล้วเนี่ย
ครับ
เอาใบอ้อยจากออกจากแปลงเนี่ย
อ๋อ
ผมเฮ็ดจังซี่ เนี่ย
โอ้ยคลิป
เดี๋ยวขอว่าเป็นภาษาอีสานแล้วกัน
อืม
ผมกวาดใบอ้อยออกมาไว้ข้างๆไว้ข้างๆเขียด หรือถ้าเขาเสียอ้อยเสียอ้อยอ้อยมันสิมีร่องกลางอยู่แล้วแม่นบ่เขาก็แค่เอาใบอ้อยของแม่ยายพอฝนตกมามันก็หายใบอ้อยก็เป็นปุ๋ยนี่แหละปัญหาผมว่ามันบ่ต้องว่าจะเป็นต้องเผาหรือว่าสั้นถ้ามีน้ำบาดาลนะที่ว่านั่นน่ะเอาน้ำฉีดเลยฉีดใบอ้อย
ครับ
มันก็สิยุบไปของมันเองแล้วก็เฮ็ดได้คือเอาอ้อย
ทำลายการท่องเที่ยว
แต่มันเสียเวลาไงเขาบอกว่ามันเสียเวลา
เป็นกฎหมายนะครับหลายๆคนที่ เผากันอยู่เพียงแค่ว่ามันท่านมีเจ้า
พี่บอกนะครับครับ
แจ้งความจับแค่นั้นเอง
ครับผม
แต่ถ้าผู้ใด ที่ พี่น้องไป
เอาคนเบิ่ง700เลย
รีสอร์ทเขา
เรื่องว่าปัญหา
สอนว่าบ่ได้
นี่เราเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่ฝรั่งมาอยู่แต่ก่อนน่ะจนฝรั่งอยู่ไม่ได้
เหม็นควันเลย
มันเป็นสิพี่ผมปรึกษาคือ ผมอ่ะเป็นคนเฮ็ดที่ดินขายแล้วเนี่ยลูกค้าผมมาจากในเมืองแน่มาจากต่างจังหวัดแน่เพื่อจะมาลงทุนอยู่นี่แล้วที่เนี้ยแปลงข้างๆเฮ็ดอ้อย แล้วที่เนี้ยพอเวลาเขาเผาอ่ะ
เขาเผาช่วงไหนช่วงคัด หรือว่าช่วงปลูก
คือผมกับย่าไปบอกนี่แหละแต่เขาบอกว่าจังไดก็ต้องเผาเพราะว่า
มันไม่ได้ถ่ายรูปวีโอ
เพราะว่าไอ้
ไม่ต้องถ่ายก็ได้หรอกเนาะไม่ต้องถ่ายก็ได้หรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ปิดมันไม่ใช่
ไม่ใช่ถ่ายเป็นคลิปเพื่อให้เตือนชาวบ้านว่าอย่างนี้
คืออย่างนี้ก่อนผมจะเล่าให้ฟัง กรณีอย่างนี้มันไม่เคยมีในพื้นที่
เขาไม่เคยแจ้ง
มันบ่เคยแจ้งมันเลยบ่เคยมี
นั่นแหละผมเข้าใจว่าผมมี
ปัญหามันบ่มีหรอกมันเลยบ่มีผมเลยบ่รู้ว่าสิจังไหนเขาไม่แจ้งก็ต้องเมื่อมีการเผาแล้วเป็นใหม่สับผู้อื่น อันนี้เขามาแก้แท้หรือว่าจะมีการเผาหรอกเป็นใหม่ของเขา
แต่ว่าหนังสือพยาบาลประกาศ3 เดือนแล้วเนี่ยบอกว่าเผาอ้อยอ่ะ
คือว่า
แจ้งจับได้เลย
คือว่าเราเช่าบ้านอยู่ตรง
หอกระจายข้าว
หอกระจายข่าว
ผมหอกระจายข้าว
หอกระจายข่าว
เขาประกาศแล้วประกาศอีก3-4 มื้อ
เขาประกาศว่าปรับจับได้ปรับ100,000หรือติดคุก3 เดือนเราก็เลยมาถามคนจับว่า
ผมอยากถามว่า
จับอย่างไร
จำเป็นต้องเป็นเจ้าทุกข์แปลงข่างเคียงเพราะที่นี้ที่อันนี้หรือผมเห็นแล้วว่า เอ้ยมันอยู่หน้าแปลงลูกค้าเขานี่ เขาไปร้องเรียนไปแจ้งจับเลยบ่ผมประมาณนี้ผมอยากรู้แค่นี้นะ
ใช่ หรือเราเห็น
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมต้องไปเปิด
ว่าผมจะได้ไปถ่ายทอดต่อลูกค้าที่เขาเฮ็ดรีสอร์ทอยู่
มัน ไม่เคยมีเพราะว่ามันเป็นพื้นเพเก่าเขาไม่เคยมีมาแจ้งความแต่ว่าไอ้นี้ขึ้นศาลหรือยังยังไม่เคยมีผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมให้คำตอบไม่ได้
เคย
อ่า
เดี๋ยวถ้างั้นผมขอเปิดดูก่อนไม่ต้องซีเรียสใจเย็น
บ่
เดี๋ยวเราเปิดมาข้อกฎหมายไปเดี๋ยว
รวยแน่นอนเดี๋ยว
เราเปิดมาข้อกฎหมายแป๊บเดียวเราจะได้ชัดเจนเวลาบางครั้งเขาก็ไปมันสิ
เดี๋ยว บ่พยาบาลเราประกาศอยู่นะว่ามันเป็นยังไง
บอกครับอันประกาศส่วนประกาศแต่ว่าหมายถึงว่า เราเปิดเบิ่งข้อกฎหมาย
มันสิเป็นข้อหาหยังมันบ่
ครับมันจะเข้ายังแบบไหนเนี่ยนะ คือถ้าเขาไปแบบ
จะได้ทำตัวถูกไม่ใช่อะไรจะได้รู้ว่า
คือตอนเนี้ย ผู้พม่าเนี่ย ที่เฮ็ดรีสอร์ทอยู่เนี่ยแทบสิบ่แม่นคนท้องถิ่นแล้วเกือบที่ 80% แล้วที่เป็นคนทางอื่นมา
เป็นคนทางอื่นมาลง
เพราะผมเฮ็ดอยู่เนี่ยผมขายเป็นร้อยไร่เลยนะแล้วเนี่ยคนที่อื่นนั่นเลย
คำตอบที่ได้
แล้วที่เนี่ยเขาบ่ได้สนใจหรอกว่า เจ้าเป็นพี่น้องไปพี่น้องไปแต่กี้มันเป็น แปลงนี้ของยายแปลงนี้ของหลานเขาบ่มีปัญหาเพราะว่าบริษัทรีสอร์ท แต่ว่าบัดทีนี้มันมีความเจริญเข้ามาอย่างรวดเร็วจนแบบ
ตั้งตัวไม่ทัน
พุบพับพุบพับอ่ะตั้งตัวบ่ทันอ่ะ <laughs> มันก็เลยแบบ
มันก็เลยกลายเป็นป่าอ้อยกับรีสอร์ทอยู่ติดกันมันเป็นจังซั่น
เฮ้ยมันสิมีทางออกบ่นะ แล้วผมก็เลยว่ามันสิมีทางออกบ่เพราะลูกค้า
ป่าอ้อยกับรีสอร์ทติดกันทีนี้เขามานอนพักตากอากาศ <laughs>
เขาก็แบบ
เอาสิ
เขาก็เผาหายใจไม่ออก
ยังเข้าไปตัวเล็กนั่งเราเปิดเบื้องเราได้อธิบายมันชัดๆไปทางไหนเลยครับทางไหนไปตัวยีตัวไปตัวละนิดหนึ่ง
สรุปก็คือให้เราไป
ครับ
แต่ละอำเภอ
ใช่
เอ้ยไม่ใช่ให้เราไปอบต
ไม่ใช่ ของเราอ่ะ
ไปทำความรู้จักกับ
ฟังก่อน
ไป
อ่ะ
ผมเข้าใจแล้ว
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราจะแก้นาน้ำซำเพราะว่านาน้ำซำนี่จะเป็นจุดวงแหวนจุดวงแหวนคือจุดย่านเศรษฐกิจความเจริญของภูผาม่านมันจะอยู่ตรงนี้ตรงเขาเราผ่าตรงนี้ตรงนี้ต้องเริ่มก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีรีสอร์ทเยอะสุดมีลูกค้ามีนักท่องเที่ยวเยอะสุด
อ่า อ่า อ่า
เนี่ยตรงนี้เราต้องแก้ตรงนี้ก่อน
อ่า
คือที่ผมคิดไว้นะผมมีคลิปอยู่มีคลิปว่าผมเฮ็ดตั้งไหนเฮ็ดตั้งไหนผมเฮ็ดคลิปไว้เพื่อจะแก้ปัญหาแล้วที่นี่
อ่า อ่า
อีกอันนึงอ่ะผมว่าบุรัวมันสิยากไปบ่
ฮัลโหล
ให้รถเทศบาล
เอานัดบ่ายสอง
ไปชี้น้ำไหม
ไปบ่ให้เขาไถอ้อยออกมาอยู่หน้าแปลงที่มีถนนเขาได้แล้วให้
บ่ายสอง ไปเนาะ โอเคเขาเดินจากโมงเนี่ย
รถเทศบาลไปเอา ไปกำจัด
อ่า
อันนี้อีกวิธีหนึ่งนะและอีก
โมงเนาะ
งั้นก็ดี
วิธีหนึ่งของผมก็คือ
บ่ายผม
ไถ เอาใบ อ้อยออก
ไปอยู่บ้านหนองสู
อ่า
ไถไว้ขอบเพราะว่าผมเห็นแล้ว
ครับ บ่หมายถึงว่า
ไปเปิดคลิปให้นะ
ไถเอาไว้ไถเอาไปขอบเอ้ยปกติใบอ้อยเขาเอา
ตอน 5 โมง
ชาวบ้านเขาไม่เอาด้วยกับเรา
ไปเฮ็ด
เขาอันนี้ไหมที่โรงงานมาหมุนเขาเนี่ยมาเก็บ
เขาเอาไปอัดได้ด้วยล่ะ
เขาผมถามแล้ว
บ่ายสองเนาะ
อัดได้ใบอ้อย
อันนี้ผมมาอยู่นี่ผมหาข้อมูลมาพอสมควรเขาบอกว่า
โอเค
ไร่สองไร่เขาบอกมา
โอ้
โอ้
บุก
นี่แหละปัญหาบ่คุ้มเขาบอกมานี่แหละปัญหาผมถึ
ต้องออกกฎบังคับโรงงาน
งสงสัยไงผมก็เลย ผมมารีเสิร์ชข้อมูลว่าแม่นไอ้นี่เด้อยังไงครับผม
ขออนุญาตครับอะไรเป็นไง
อ๋อครับ
เห็นว่าทางท่องเที่ยวกระทบอย่างนี้
อ๋อ ใบอ้อยครับใบอ้อย
บอกว่าผู้สมัคร
อ๋อเขามีรถเก็บเยอะ
อ๋อ เพราะว่าเขา AR เขาเผาอย่างเดียวเลยนะก็เลยมาปรึกษาว่ามีข้อกฎหมาย
บ่ได้บ่ได้
เราเวียนอธิบายแล้วเข้าใจอยู่แล้วน้องเนาะตัวนี้เนาะ
ตอนนี้เห็นว่าเนี่ย
ครับครับครับเข้าใจแล้วครับผม
ครับผม
คือมาถามว่าเวลาเราเห็นเขาเผาซึ่งหน้าเนี่ยเรา
เข้าใจแล้ว
อ่า
สามารถมาร้องความได้ไหมมาแจ้งความได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้
ได้
ต้องไป
ทำไม
ต้องไป
ร้องท้องถิ่น
ไม่ได้
ร้องแจ้งความกับ
ท้องถิ่น
อำเภอปลัดต่างๆให้มาแจ้งเอง
คือที่จริงเนี่ยเขาผิดกฎหมายได้เผาอ่ะ
มันผิดกฎบัญญัติของ
มันไม่ได้เผาคนอื่นนะเผาใบไว้ก่อน
เออ ออกไปไม่เฉพาะ
แต่ว่าถ้าไปใหม่คนอื่นจะเป็นอาญาเนี่ยร้อยเวร
ที่จริงก็ผิด
อ่
โดยตรงอยู่แล้ว
ที่จริงก็ผิด
แม่นอยู่ครับเข้าใจอยู่ครับ
ให้มันเผายามมื้อคืนดึกๆที่มื้อเช้าจบ แม่นบ่ครับ
มันกับแม่นอยู่ครับแต่ว่าที่นี่
เราไม่อยากให้มี KM
เครื่องหนึ่งคือรีสอร์ทเครื่องหนึ่งคืออ้อยที่นี่อ้อยป้าอ้อยกับรีสอร์ทจุงสิรีสอร์ทอยู่นี่ป้าอ้อยอยู่นี่
เรื่องที่ตัวท้ายมาที่ตอนนี้เขาสั่งปิดโรงงานน่ะ เขาไม่รับอ้อยซื้อ งานป่ะครับ อ้อยที่เผาเขาไม่อยากซื้อเห็นบ่ที่เขาสั่งปิดโรงงานน่ะ
ติดต่อแล้วหรือติดต่อ
เอาตัวเนี้ยต่อเนื่องเลย
เขาเผาไอ้นี่เขาเผาใบอ้อย
ติดต่อไหนครับ
นะเอาตอนนี้ร้อยเวรที่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเรายังเมื่อกี้เราเขาปรึกษาแล้วยัง
ได้ ฝากด้วยครับเดี๋ยวกูเอา
ครับผม
อันนี้คุณอะไรคะ
เบอร์โทร
พี่
พยงศรีพามานี่ขอเบอร์สิมาขอเบอร์อันนี้เนี่ยโทรไปอีก
สวัสดีค่ะ
ครับผมทำที่ดินจัดสรรที่ภูผาม่านแล้วที่ผมพานักลงทุนรายเล็ก
เออ เออ
มานักรายใหญ่
เราต้องการยก
รายใหญ่รายเล็ก
เอาพูดง่ายยกฐานะของอำเภอภูผาม่านเป็นแหล่งท่องเที่ยวถนนดี
แม่นครับ
คนมาเที่ยวถูกต้องไหมครับแต่วันนี้เราได้อะไรครับ
แม่น ครับผม นะครับขอเขาครับ
เราได้กินฝุ่นตัวเนี้ย
แล้วก็ใบอ้อยควันอ้อย
หนึ่ง ถูกต้องครับตอนนี้คุยมานะสวัสดีครับพี่
คุยมามีข่าวด้วยนะ
ครับ
นี่มาปรึกษา ถึงผู้สมัคร นายก จังหวัด เมียนบอกว่าสอบจ.ภูผาม่าน เรื่อง ปัญหาเผาอ้อยครับ ตอนนี้ คือ คนในพื้นที่อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าผมเป็นคนนอกพื้นที่ที่เอานักลงทุนมาลงทุนอยู่อำเภอภูผาม่าน เขาไม่รู้ว่าภูผาม่านอ่ะ มันเจริญอย่างรวดเร็วและ รีสอร์ทที่ ผมว่าเลย 50% เป็นของนักลงทุนจากข้างนอกเพราะที่ ผม ขายที่ดินมันนี่ มันบ่แม่นคนขอนแก่นพร้อม มาจากสมุทรปราการ หนองคายสกล บ่แม่นแค่ว่าคนอยู่ในขอนแก่นมาลงทุนอยู่นี่ครับ แต่ว่า ผมได้ความมาว่าการเผาอ้อยเนี่ยปรึกษาเรียบร้อยแล้วคือ ต้องไปร้องเรียนท้องถิ่นเป็นกฎหมายบัญญัติเฉพาะท้องถิ่น กะยากๆจังหน่อย